สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ผมตาโยเรื่องเล่า วันนี้นะครับ บ้านเรื่องหลอนตอน 31 ผีเขมรเกาะกูด เรื่องมันเกิดขึ้นในปลายฤดูร้อนปีหนึ่งนะครับ เมื่อบรรดาสจ๊วตและแอร์โฮสเตสรุ่นเดียวกัน เรานัดรวมพลพรรคที่มีเวลาว่างตรงกัน ประมาณ 10 คน เพื่อจัดทริปไปเที่ยวที่เกาะกูดกัน โดยพักที่บ้านกึ่งรีสอร์ทบนเกาะเล็กๆส่วนตัว ห่างออกมาจากชายแดน ของประเทศกัมพูชาไม่มากนัก ด้วยความที่อยากทำตัวเป็นไฮโซติดดินกันอะ พวกเราจึงต่างทุลักทุเลเดินทางออกจากกรุงเทพมหานคร ก็ป่าเข้าไปในตอนบ่ายกันแล้ว โดยพวกเราไปโดยรถโดยสารปรับอากาศของบขส.จากสถานีเอกมัยมาที่ตัวจังหวัดตราด แล้วก็ต่อรถสองแถวไปที่ท่าเรืออีกทอด เพื่อนั่งเรือไปยังเกาะที่เราจะพักกันอีกที ซึ่งกว่าจะถึงที่หมายก็ค่ำแล้ว ทุกคนก็เหน็ดเหนื่อยกันอย่างมาก ขณะที่เรียกได้ว่าแทบจะคลานขึ้นบ้านพักกันเลยเชียว หลังจากเติมพลังงานด้วยอาหารเย็น กินกันจนอิ่มท้องเรียบร้อยแล้ว เจ้าของรีสอร์ทจัดเตรียมให้ พวกเราจึงออกเดินเล่นสำรวจบ้านพัก และบริเวณโดยรอบ มันมีลักษณะเหมือนบังกะโลชายหาด แบบโบราณทั่วๆไป คือยกพื้นสูงประมาณเมตรกว่าๆ ตัวเรือนทำด้วยไม้ มีหน้าต่างโดยรอบ ทำให้อากาศถ่ายเทได้เป็นอย่างดี ด้านหน้าเป็นท้องทะเลสีฟ้าครามแสนสวย เข้ากับสีฟ้าอ่อนของตัวบ้านเป็นอย่างดี ด้านหลังอิงแอบกับเนินเขาลูกเล็กๆ ที่มีบรรดาพืชพันธุ์ต่างๆขึ้นเบียดเสียดกันอยู่มากมาย เสียงสรรพสัตว์ต่างๆร้องเบาๆ ดังออกมาจากป่าละเมาะนั้น แต่เสียงหนึ่งที่ทำให้ผมต้องขนลุกซู่ก็เกิดขึ้น ด้วยความกลัวปนขยะแขยงมากที่สุดหรืออะไรไม่ทราบได้ คือเสียงของตุ๊กแกที่ไต่ยั่วเยี้ยอยู่ตามผนังบ้านเต็มไปหมด ระหว่างทางนั้นเอง พวกเราได้พบปะพูดคุยกับชาวบ้าน ที่มาทำงานที่รีสอร์ทแห่งนั้น ทุกคนต่างก็มีอัธยาศัยยิ้มแย้มกันดี ยกเว้นแต่พ่อแม่ลูกสามคน ที่มองผมและซุบซิบกันด้วยท่าทีแปลกๆ คืนนั้น พวกเรานั่งเล่นเฮฮาตากลม ริมชายหาดกัน จนกระทั่งเวลาล่วงเลยไป จนเกือบเที่ยงคืน จึงเดินกลับเข้าตัวบ้านเพื่อพักผ่อน ด้วยความที่สนิทกันมาก แต่ละคนจึงลากเอาที่นอน หมอน มุ้ง มานอนรวมกัน ที่ห้องใหญ่ห้องเดียว ต่างพูดคุยหยอกล้อกันอย่างสนุกสนาน สักพักใหญ่ๆ เสียงพูดคุยกัน จึงค่อยๆลดระดับลง เป็นเสียงกระซิบและเงียบไปในที่สุด แสงจันทร์ที่สาดส่องเข้ามาในห้อง เห็นเป็นเงาสลัวลางๆ เสียงเกลียวคลื่นกระทบฝั่งเบาๆ ด้วยความเหนื่อยล้าจากการเดินทาง ทำให้ผมขอล้ออยหลับไปอย่างง่ายดาย เวลาจะผ่านไปนานเท่าไหร่ไม่ทราบ ผมสะดุ้งตื่นขึ้นมา เมื่อได้ยินตุ๊กแกร้องระงมอยู่ภายนอก เสียงงมมันทำให้ต้องรีบดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมโปง เอามืออุดหู ด้วยความเกลียดกลัวสุดขีด น่าแปลกที่บรรดาเพื่อนๆ ยังคงนอนหลับกันอย่างสบายอารมณ์ ราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น สักพัก เสียงตุ๊กแกก็สงบลง แต่คราวนี้กลับมีเสียงของชายหญิงคู่หนึ่ง ดังขึ้นเบาๆ ผมพยายามฟังว่าพวกเขากำลังพูดอะไรกันอยู่ แต่ไม่สามารถเข้าใจได้แม้แต่คำเดียว เหมือนกับเป็นภาษาเขมร ผมค่อยๆพลิกตัวมองไปยังหน้าต่างบานหนึ่ง ซึ่งเป็นที่มาของเสียง ท่ามกลางความมืดมิดที่มีเพียงแสงจันทร์สลัว พาพลางๆที่เห็นเบื้องหน้าคือ ชายหญิงและเด็กที่ผมพบตอนเดินเล่นเมื่อช่วงค่ำนั่นเอง การสนทนาสะดุดหยุดลงทันที เหมือนรู้ว่ามีคนกำลังแอบฟังอยู่ ทั้งหมดหันมาจ้องมอง มาที่ผมด้วยสายตาที่เย็นชา อ๋อ พวกชาวบ้านที่ทำงานที่นี่นั่นเอง ผมคิดในใจพร้อมกับเอ่ยถามพวกเขาเบาๆ ด้วยเกรงว่าจะเป็นการรบกวนเพื่อนที่นอนหลับอยู่ มีอะไรหรือครับ มาทำอะไรกันดึกดึกดื่นดื่นอย่างนี้ เสียงของผมทำให้เพื่อนบางคนเริ่มขยับพลิกตัว เมื่อเหลียวไปมอง ก็เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม กำลังโงนอเงนอลุกขึ้นนั่ง เพียงเสี้ยววินาที ที่ผมละสายตาจากพวกเขาเหล่านั้น พลัน ปรากฏภาพของเด็กผู้ชายตัวเล็ก ที่อยู่ข้างนอกเมื่อสักครู่ มายืนอยู่ตรงหน้าประตูห้องนอน ถือไม้ท่อนใหญ่ท่อนหนึ่งแกว่งเล่นในมือ ผมงงงันกับภาพเบื้องหน้า ไม่เข้าใจว่าเด็กนั่นแอบปีนเข้ามาในห้องพักของพวกเราตั้งแต่เมื่อไหร่ พลันนั้นเองโดยไม่คาดคิด เด็กเริ่มออกวิ่งไปรอบๆห้อง กระโดดข้ามเพื่อนบางคน ที่ยังคงนอนขวางอยู่ พลางเอาไม้ที่ถืออยู่เคาะผนังดังก๊อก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  พร้อมส่งเสียงกรีดร้อง มันดังโหยหวน จนผมต้องยกมือขึ้นปิดหู ถึงตอนนี้เพื่อนเพื่อนผมก็ตื่นกันหมดแล้ว ทุกคนต่างลุกขึ้นนั่งแล้วมองหน้ากัน ด้วยความงุนงงว่าเกิดอะไรขึ้น ผมพยายามร้องห้าม แต่เด็กนรกนั่นไม่ยอมหยุด ยังคงวิ่งพล่านเคาะฝาผนังรอบห้องต่อไป ผมจนปัญญาจึงหันไปหา สามีภรรยาที่ยังคงยืนอยู่ที่เดิม พี่ๆช่วยมาเอาลูกออกไปหน่อยสิครับซนจริงๆ ผมกวักมือเรียกสองคนนั่น แต่น่าแปลกที่พวกเขาดูเหมือนจะไม่สนใจใยดี ว่าลูกตัวเองกำลังรบกวนการพักผ่อนของพวกเราอยู่ คุยกับใครที่ไหนอยู่เหรอเพื่อคนถาม แล้วนี่เสียงอะไรนะ ใครร้อง ใครเคาะฝาบ้านวะ เสียงสั่นๆของเพื่อน คนหนึ่งเอ่ยถามขึ้น พร้อมหันไปมองรอบๆ อย่างหวาดหวาดราวกับว่ามันไม่เห็นใครอยู่เลย อ้าว ก็เรียกให้พ่อแม่ของเด็กนี่มาเอาลูกเขาออกไปน่ะสิ วิ่งเล่นอยู่ได้ไม่หลับไม่นอน ผมตอบอย่างเหลืออด จากนั้นก็ขยับตัวลุกขึ้น อาศัยแสงจันทร์ มองหาทางเดินไปยังแผงสวิตช์ไฟ แล้วกดปุ่มให้มันทำงาน แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ห้องทั้งห้องยังคงมืดมิด ท่ามกลางความงุนงงของเพื่อนๆ ผมกดปุ่มซ้ำแล้วซ้ำเล่า แข่งกับเสียงกรีดร้องและเสียงเคาะผนังห้องของเด็กนั่น ความกดดันปะทุขึ้นจนผมไม่สามารถทนได้ ผมใช้นิ้วกระแทกย้ำไปที่สวิตช์ไฟอีกหลายครั้ง พร้อมตะโกนขึ้นอย่างเหลืออด ไอ้หนูหยุด หยุดวิ่งเดี๋ยวนี้สิวะ เมื่อสิ้นเสียงของผม แสงจากดวงไฟหลายดวงบนเพดานพลันสว่างขึ้น เสียงอึกทึกและภาพของเด็กน้อยคนนั้น กลับหายไปในพริบตา ห้องทั้งห้องกลับเข้าสู่ความเงียบสงบอีกครั้ง ผมมองไปรอบๆ เห็นบรรดาเพื่อนๆ นั่งรวมกลุ่มกันอยู่ด้วยความหวาดกลัว ผมรีบสาวเท้าเดินไปที่หน้าต่างตรงหัวนอน เพื่อมองหาทั้งสามคนนั่น แต่กลับไม่พบอะไรเลย แข็งใจมองฝ่าความมืดออกไป เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มกลุ่มหนึ่งเดินอยู่ตรงท่าเรือ พวกเขาหันมามองที่ผมอีกครั้ง ด้วยแววตาเฉยชาเช่นเคย แล้วค่อยๆเดินห่างออกไป จนกระทั่งลับสายตาในที่สุด เช้าตรู่วันรุ่งขึ้น ผมเดินลงไปดูตรงบริเวณที่เห็นสามีภรรยาเมื่อคืน เดินไปคนเดียว เพื่อนคนอื่นกำลังสาละวนเก็บของเพื่อกลับกรุงเทพมหานคร พบว่ามีศาลเพียงตาตั้งอยู่สองหลัง ทำไมนะเมื่อวานพวกเราถึงไม่มีใครเห็นศาลนี้กันสักคน สอบถามคนงานดูจึงทราบว่า มันถูกสร้างให้สามีภรรยาและลูกชายที่นั่งเรือ อพยพมาจากกัมพูชา เพื่อหนีสงครามเมื่อหลายปีมาแล้ว แต่โชคร้ายที่เรือมาล่มจมน้ำตายหมดทั้งครอบครัว และศพถูกกระแสน้ำพัดมาเกยตรงบริเวณหาดหน้าบ้านหลังนี้ ที่น่าแปลกก็คือ ไม่เคยมีใครเคยพบวิญญาณพ่อแม่ลูกครอบครัวนี้มาก่อน เลยเป็นอย่างไรบ้างครับ ฟังแล้วคอมเมนต์มาบ้างนะครับ ตาโยเรื่องเล่า กดแจ้งเตือน กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง รอไว้เลยนะครับ ไม่พลาดได้ฟังแน่นอน